ค่ะวันนี้ก็มาแนะนำวิธีการประกอบปั๊มนะคะ ปั๊มอนาคอนด้าเพลายาว 6 เมตรนะคะ ขั้นตอนแรกก็ประกอบฝั่งหัวปั๊มนะคะ แนะนำให้ลูกค้าเอาไม้กระดานเจาะรูนะคะ วางลงกับพื้นเพื่อจะใส่หัวใส่เลย ประกอบเลย ประกอบฝั่งทางหัวปั๊มก่อนนะคะ มีไม้กระดานมันจะช่วย save ไม่ให้หัวปั๊ม ปิ้นนะคะ ไม่ให้หัวปั๊มดุกดิกไปไหนไหลไปกับน้ำ หรือว่าปิ้นหัวพลิกตะแคง น้ำมันแรงค่ะ ต้องมีไม้กระดานนะคะ เราก็เพิ่งเคยขายพัฒนาตามสูตร เทคนิคก็จะมาบอกเรื่อยๆ ทางปอกยาวนะคะ ปอกยาวเอาตลับเมตรมาที่โดง ปอกยาวนะคะ สังเกตรุ่นเก่าๆไม่มีสติกเกอร์ติด แต่รุ่นยาวเราติดสติกเกอร์ให้แล้วนะคะ ปอกยาวสังเกตมันจะมีสติกเกอร์ติด ปอกยาวกี่เมตรอะ ความยาวของปอกยาวนะคะ ยาวประมาณ60เซนนะคะ ไปเอาสติกเกอร์มาติดด้วยปะยาว60เซน เราจะมีสติกเกอร์ติดให้นะคะ ประกอบเข้ากับหัวปั๊มก่อน นี่นะคะเขาก็ จะติดสติกเกอร์ไว้ให้ ต่อด้านหัวปั๊มลงน้ำนะคะ ลูกศรชี้ชัดเจนนะคะ ประกอบเสร็จหัว ก็จะต่อกับปอกยาวและไม้กระดาน กันปิ้นนะคะ และควรมัด หัวปั๊ม มัดเชือกนะคะ มัดไว้ให้อยู่เอาให้แน่น เพื่อป้องกันเพลา และหัวปั๊มไหลลงน้ำมันจะไปกระชากลากฉุดตัวปั๊ม ตัว เครื่องยนต์นะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ แบบนี้ ค่อยๆไหลไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เขาก็จะประกอบเข้ากับตัวเครื่องยนต์ และตัว เชือกก็ไปหามัดยึดดึงกับต้นไม้หรือหลักสมอบกให้แน่นๆต่อเข้าเครื่องยนต์เลย ฝั่งขึ้น ฝั่งที่จะประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ตลับเมตรเราไปไหน ตลับเมตรดิ นี่นะคะ เราก็จะบอกอีกทีนึงว่าปอกสั้น สั้นเท่าไหร่35เซนนะคะ ประมาณนะคะ ขยับตลับเมตรขึ้นนิดนึง ขยับไปทางนู้นค่ะ ปอกสั้นนะคะ ก็35เซนนะคะ และก็จะเขียนไว้ว่าด้านนี้ต่อเข้าวิน ตุ๊กตานะคะ เข้าปั๊มให้เรียบร้อยนะคะประกอบเลย เดี๋ยวช่างโด่งเขาประกอบเข้าปั๊มนะคะ เดี๋ยวจะลายตา นี่นะคะ ฝั่งทางหัวปั๊มนะคะ ช่างธงเขาก็มัดแล้ว นี่นะคะ มัดให้ยึด แน่น หัวปั๊มแล้วก็มายึดตรงเพลาปอกนะคะ แล้วก็มายึดอีกทีนึงยิ่งดีนะคะ ยึดอีกจุดหนึ่งอะทำให้ลูกค้าดูดิว่า มัดยังไง วิธีการมัดให้มันแน่นๆนะ มัดหลายๆจุดนะคะ หัวปั๊มแล้วก็ตรงช่วงเพลาข้อต่อนะคะ เวลาใช้งานง่ายจริง แต่เวลา เก็บม้วนง่ายจริงนะคะ แต่เวลาใช้งานเนี่ยก็ควรจะ ยึดรักษา ตัวเพลานะคะ นี่นะคะเขามัดให้ดูนะคะ มัดอย่าให้มันหลุด ให้หลายๆจุดยิ่งดี ถ้าเพลา10 เมตรก็ยึดมันไว้นะคะ เพราะว่าเวลาสูบน้ำแล้วน้ำหนักมันจะถ่วงลงไปที่หัวปั๊มทำให้ เพลา ดึงกระชากลากฉุด ไม่ใช่เฉพาะเพลานะคะ ไอสายส่งน้ำเนี่ยจะเป็นตัว ดึง ลงไปนะคะ สมมุติว่าขาโต๊ะเราเป็นต้นไม้นะคะ หรือลูกค้าเป็นมีต้นไม้สมอบกอะไรที่ยึดแน่นๆ ก็จะไปมัด ลังมันไว้นะคะ ไม่ให้มันหลุด ให้มันแน่นๆ ส่วนตัวเครื่องยนต์ ถ้าจะดีก็เนี่ยหางเชือกมีเหลือก็มัดเครื่องยนต์ด้วยทำท่า เพราะว่าลูกค้าบางคนก็ใหม่เอี่ยม เพิ่งมาเริ่มทำเกษตรอย่างเงี้ย เหลือเชือกเราก็มามัดยึด ตัว ปั๊มได้ตัวเครื่องยนต์ได้ อะไรที่มัดไว้ อย่าให้มันไหลหลุดก็มัดไปเลย นี่นะคะ มัดกับสมมุติว่าเสานี้เป็นต้นไม้นะคะ นี่ยึดไว้แล้วก็มาเชือกเหลือเราก็มัดกับตัว ไอ้เครื่องยนต์ด้วย แล้วก็ถ้าเชือกเหลือก็มามัดยึดกับเพลาได้อีกนะคะ ก็ทำให้แน่นๆนะคะ อันนี้แค่แนะนำเบื้องต้นเนี่ย มันก็จะไปยึด กับสมอบกกับเพลาให้ไม่ให้มันไหลมันหลุดนะคะ เพราะว่าสายส่งน้ำอาจจะเป็นตัวหนักตัวดึงปั๊มลงน้ำเลยนะคะ ก็มัดประมาณนี้นะคะ เบื้องต้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอใช้งานจริง ใบพัดก็หมุนนะคะ น้ำแรงน้ำมันก็จะออกทางสายส่งน้ำแต่ปั๊มมันต้องยึด ไม่งั้นมันดึงลงน้ำ โอเค อ่ะเดี๋ยวซีนไหม อย่างนี้นะคะ เทคนิคการใช้งานคือต้องหาเชือกยึดเพลายึด ปั๊ม หลายคนแล้วนะคะ ปั๊มหายไม่ใช่ขโมย ไม่ใช่มีขโมยนะคะ ไหลลงน้ำกองอ้อยอยู่ใต้น้ำหมดละเนี่ยไม้กระดานก็จะช่วยกันปิ้นนะคะ โอเค เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าปั๊ม ใส่ไม้กระดานกันปิ้น มัดเชือก กัน ไหลแล้วนะคะเพลาถ้าใครใช้เครื่องยนต์ที่สูงกว่า และหรือหลัง อะไรวะตั้งบนแท่นบนเครื่องบน รถยนต์ ท้ายรถไถอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะเพลาจะโค้งงอหักงอคอหักนะคะ ให้หาอะไรหนุนหน่อย ช่างเขาจะทำเป็นตัวอย่างนะคะ อย่างตัวนี้หนุนปุ๊บเนี่ยค่ะ มันชะลอการหักงอของเพลานะคะ หนุนให้มันอยู่ดีๆอย่าให้มันเจ็บ คิง คอมันเด้อ เนี่ยค่ะ หนุนให้มันแบบประมาณแบบว่าให้มันทรงเก็บทรงอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะประมาณอย่างนี้นะคะ หนุนให้มันอยู่ อย่าให้มันงอคอหักนะคะ รักษาเพลา เก็บงาน เวลาเก็บม้วนเพลาใช้งานง่าย แต่เวลาใช้ต้องตรงเพลา ลักษณะประมาณนี้นะคะ หนุนเยอะยิ่งดี อย่าให้เพลางอคอหักนะคะ ส่วนเครื่องยนต์ถ้าใครจะตั้งไว้หลังรถกระบะบนรถอะไรนะเขาเรียกรถเข็นรถพ่วงข้างท้ายรถไถ ใส่หน้ารถอีโกงรถอีตงอีแตนอีตุกนะคะเพลา ถ้าจะอยู่สูงลอยเหนือจากดิน ควรหาไม้หรือแท่นหรือยางมาหนุนแบบในตัวอย่างนี้นะคะ เนี่ยลักษณะตัวอย่างเจ๊ก็จะเอา ไม้กล่องลังไม้พเลทนะคะ หนุนเรียงลงมาเรื่อยๆสุดท้ายก็เป็นยางแล้วก็ปล่อยเพลาลงดินนะคะ ลักษณะเพลาก็จะเป็นลักษณะตรงคอไม่หักเพลาไม่งอคอไม่หักนะคะ ให้มันตรงๆเข้าไว้ เวลาเก็บม้วนใช้งานง่ายนะคะ ส่วนเพลาก็เอาเชือกดึงให้ตึง อย่าให้หัวมันหลุดไหลลงน้ำนะคะ เวลาสตาร์ทเครื่องระวังน้ำจากสายส่งน้ำนะคะ ไหลดึงพวกเครื่องพวกเพลาไหลลงน้ำนะคะ ระวังให้ดีมัดให้แน่น ๆ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ้โหดการเกษตรด้วยนะคะ ส่วนเอกสารคู่มือการใช้การประกอบการอัดจระบีนะคะ การดูแลเบื้องต้น เราเน้นย้ำเป็นตัวหนังสือสีแดงให้เลย ควรพัก 3-4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อรักษาอายุการใช้งานของปั๊มของเพลานะคะ เพลายืดหยุ่นมีการขาดได้ง่าย ถ้าไม่อัดจระบีและไม่ตรงเพลาวิธีการอัดจระบีเรามีวิดีโอให้ เราจะส่งทั้งเอกสาร คู่มือการใช้ แนบไปกับชุดปั๊มที่เราส่ง และส่งทางไลน์ทางแชทให้ลูกค้าหลังจากส่งสินค้าให้วันนั้นเลยนะคะ ถ้าหากเจ๊ลืมหรือไม่มีก็สอบถาม ถามได้เจ๊ก็จะส่งซ้ำให้อีกที ตรงเพลาเนี่ยใช้เป็นจระเข้ที่แถมไปนะคะ แต่ตรงหัวปั๊มกับตุ๊กตาวินมูเล่เนี่ยควรใช้เทนอย่างดีนะคะ อัดเพราะว่ามันจะทนความร้อนดีกว่าไอ้เข้เขียวนะคะ ตัวนี้แยกสัดส่วนคู่มือต้องอ่านคิดพิจารณาดีๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามเจ๊โหดได้ตลอดในเวลางาน ส่วนการประกอบนะคะ ทั้งรถไถคูโบต้าเครื่องยนต์เบนซินดีเซลนะคะ หรือจะพ่วง ท้ายรถไถบิดสายพาน มีวินทดหรือจะพ่วงคู่สงสัยอะไรก็ถามได้ตัวอย่าง เราก็มีมาให้ดูให้ชมนะคะ หากสงสัยตรงไหนก็ถามเจ๊โหดได้ในเวลางานค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ๊โหดการเกษตร ติดต่อเจ๊โหดได้ทั้งทางเพจและทางไลน์อย่าลืมกดแชร์นะคะ จะได้เป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊โหดได้คิดทำวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ มาให้ลูกค้าได้รับชมและติดตามกันค่ะ